สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับผมอาจารย์ยอดสำหรับเรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมที่ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะหนีไปแห่งหนตำบลใด ก็ไม่อาจพ้นผลแห่งการกระทำของตนไปได้ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้มีชื่อว่า หลานผีนรก ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด มีสองตายายคู่หนึ่ง ชื่อว่าตาสรกับยายมา สองคนนี้แกเป็นคนดีมีศีลธรรม เข้าวัดทำบุญอยู่เป็นนิจ ใครๆในหมู่บ้านต่างก็นับถือในความดีของแก แต่ชีวิตของตาสรกับยายมานั้น มีเรื่องให้ทุกข์ใจอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ ลูกสาวคนเดียวที่หนีตามผู้ชายเข้าไปทำงานในกรุงเทพตั้งแต่ยังสาว หลายปีผ่านไปก็แทบจะไม่ได้ข่าวครามกันเลย ตาสรกับยายมาก็ได้แต่ทำบุญใส่บาตรทุกเช้า อุทิศส่วนกุศลให้ลูกสาว หวังให้ผลบุญช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย จนกระทั่งวันหนึ่ง ราวกับพายุลูกใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นโดยไม่มีเค้าลาง ลูกสาวของแกก็กลับมาบ้านในสภาพที่ดูไม่ได้ ผอมโซ อิดโรย และที่สำคัญคือ ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มที ลูกสาวกลับมาได้ไม่ถึงอาทิตย์ เธอก็เจ็บท้องคลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้ชาย แต่ด้วยร่างกายที่อ่อนแอจากการตรากตรำทำงานหนัก และมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว พอคลอดลูกเสร็จได้เพียงสามวัน เธอก็สิ้นใจจากไป ทิ้งหลานชายหน้าตาหน้าชังไว้ให้ตากับยายดูต่างหน้า ตาสรกับยายมา แม้จะเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกสาวไป แต่ก็ยังดีใจที่มีหลานชายไว้สืบสกุล ทั้งสองตั้งชื่อหลานว่า ไอ้แดง และเลี้ยงดูฟูมฟักเป็นอย่างดี แต่แล้วความผิดปกติก็เริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย ไอ้แดงไม่เหมือนเด็กทารกทั่วไป มันไม่ค่อยร้องไห้โยเย แต่ดวงตาของมันนั้นแข็งกร้าวจ้องมองไปทั่ว ราวกับมีความคิดความแค้นสุมอยู่ในนั้น พอเริ่มคลานได้ เดินได้ ความวิบัติก็เริ่มมาเยือนบ้านของสองตายาย จากที่อยู่กันอย่างสงบสุข ก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนวุ่นวาย ไอ้แดงพออายุได้สองสามขวบก็เริ่มแสดงความโหดร้ายทารุณออกมา มันชอบจับสัตว์เล็กๆ เช่น กบ เขียด ลูกเจี๊ยบ มาทรมานจนตายอย่างน่าเวทนา ตาสอนสอนเท่าไหร่ ตีเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยหลาบจำ หนำซ้ำยังจ้องหน้าตาขวางราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ พืชผลในไร่ที่เคยงอกงามก็เริ่มเหี่ยวเฉาตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ไก่ที่เลี้ยงไว้ในเล้าก็ทยอยล้มตายไปทีละตัวสองตัว ชาวบ้านที่เคยไปมาหาสู่ ก็เริ่มตีตัวออกห่าง เพราะรู้สึกได้ถึงไอเย็นเยือกและความน่ากลัวที่แผ่ออกมาจากตัวของไอแดง ชาวบ้านต่างพากันซุบซิบนินทาว่า ไอ้แดงนั้นไม่ใช่เด็กธรรมดา บางคนว่าเป็นเปรตมาเกิด บางคนว่าเป็นผีมาขอส่วนบุญ แต่ตาสอนกับยายมาก็ได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรม เพราะถึงอย่างไรไอ้แดงก็คือเลือดเนื้อเชื้อไขคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ยายมาล้มป่วยหนัก นอนซมอยู่บนแคร่ หมอที่สถานีอนามัยก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ยายมากลับทรุดลงทุกวัน จนร่างกายเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ตาสอนกลุ้มใจจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ มองหน้าหลานชายที่นั่งเล่นอยู่คนเดียวตรงชานเรือน ด้วยแววตาเย็นชา ก็ยิ่งรู้สึกสิ้นหวัง ด้วยความจนปัญญาตาสอนจึงตัดสินใจเดินทางไปกราบนมัสการหลวงพ่อที่วัดป่าท้ายหมู่บ้าน หลวงพ่อรูปนี้เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือกันมาก ว่ากันว่าท่านมีญาณวิเศษ สามารถมองเห็นในสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นได้ ตาสอนเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงพ่อฟังด้วยความทุกข์ระทม หลวงพ่อนั่งลับตาลงนิ่งอยู่ครู่ใหญ่ เหงื่อกาฬเริ่มผุดขึ้นตามใบหน้าของท่าน ก่อนที่ท่านจะลืมตาขึ้นและถอนหายใจยาว พลางกล่าวกับตาสอนว่า โยม เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันเป็นผลจากกรรมเก่าในอดีตชาติของโยมกับภรรยาโดยแท้ ตาสอนก็ถึงกับงง หลวงพ่อจึงได้เล่าต่อไปว่า ในชาติภพก่อนนั้น โยมเคยเกิดเป็นขุนนางที่มีอำนาจและโหดเหี้ยม ได้ใช้อำนาจหน้าที่ไปรังแกชาวบ้านตาดำๆคนหนึ่ง จนเขาสิ้นเนื้อประดาตัว ที่ดินทำกินก็ถูกโยมยึดไปจนหมดสิ้น ครอบครัวของเขาต้องอดอยากล้มตายไปทีละคน สุดท้ายตัวเขาเองก็ต้องผูกคอตายใต้ต้นไทรด้วยความแค้นแสนสาหัส ก่อนตายเขาได้ตั้งจิตอาฆาตไว้ว่า ชาติหน้าฉันใด ขอให้ได้เกิดมาเป็นลูกหลานของมึง เพื่อทวงคืนทุกอย่างที่มึงเคยทำกับกูไว้ให้สาสม ถ้าสอนได้ฟังก็ถึงกับตัวสั่นงันงก น้ำตาไหลพรากออกมาอย่างไม่อาจกลั้นไว้ได้ ภาพในอดีตชาติที่หลวงพ่อเล่า แม้จะจำไม่ได้ แต่หัวใจกลับรู้สึกเจ็บปวดและสำนึกผิดอย่างประหลาด แล้ว แล้ว ไอ้แดงก็คือ ตาสอนเอ่ยถามเสียงสั่น หลวงพ่อพยักหน้าช้าๆ ถูกต้อง เด็กคนนั้นก็คือชายคนที่โยมไปรังแกเขาในอดีตชาตินั่นเอง เขาเกิดมาในฐานะหลานของโยม เป็นหลานผีนรกที่มาทวงหนีกรรมที่โยมได้ก่อไว้ เขามีหน้าที่มาเพื่อทำลายล้าง และสร้างความทุกข์ทรมานให้แก่โยมและภรรยา จนกว่าหนี้กรรมจะหมดสิ้นไป ตาสอนได้ฟังก็ถึงกับทรุดลงกราบแทบเท้าหลวงพ่อ แล้วแล้วผมจะทำอย่างไรดีครับ หลวงพ่อ ผมจะทำอย่างไรดี หลวงพ่อกล่าวด้วยน้ำเสียงเมตตาว่า โยม กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ เมื่อก่อกรรมไว้ก็ต้องชดใช้ ไม่มีใครหนีพ้น แต่เราสามารถบรรเทากรรมหนักให้เป็นเบาได้ สิ่งที่โยมต้องทำนับจากนี้ไป คือยอมรับในผลกรรมที่เกิดขึ้น อย่าได้โกรธเกลียดหรือทำร้ายหลานคนนั้นเป็นอันขาด จงแผ่เมตตาให้เขา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดที่เคยทำมา และที่จะทำต่อไปให้แก่เขา ขออโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณของเขาที่ได้ล่วงเกินไปในอดีตชาติ ตาสอนกลับมาบ้านด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่ก็กระจ่างแจ้งในชะตากรรมของตน แกเล่าเรื่องทั้งหมดให้ยายมาฟัง สองตายายกอดคอกันร้องไห้ ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความสำนึกผิดอย่างแท้จริง นับจากวันนั้นเป็นต้นมาตาสอนกับยายมาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ทั้งสองดูแลไอ้แดงเหมือนเดิม แต่ในใจนั้นไม่ได้มีความรักแบบตายายกับหลานอีกต่อไป แต่เป็นความรู้สึกของลูกหนี้ที่ต้องชดใช้กรรมให้กับเจ้าหนี้ ทุกครั้งที่ป้อนข้าวป้อนน้ำ ทุกครั้งที่เช็ดตัวให้ไอ้แดง สองตายายจะตั้งจิตอธิษฐานขออโหสิกรรมอยู่เสมอ ทุกวันพระตาสอนจะไปที่วัด ถือศีล ปฏิบัติธรรม และอุทิศบุญทั้งหมดให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่เกิดมาเป็นหลานของแก เรื่องราวของไอ้แดงไม่ได้จบลงแบบสวยงามดั่งนิยาย ความโหดเหี้ยมในตัวมันไม่ได้หายไปในทันที แต่ความทุกข์ร้อนและเหตุการณ์ประหลาดในบ้านของตาสอนกับยายมากลับค่อยๆ ลดน้อยลง อาการป่วยของยายมาก็ดีขึ้นตามลำดับ สองตายายต้องทนอยู่กับหลานผีนรกคนนี้ไปอีกหลายปี จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต ก็ถือว่าเป็นการชดใช้หนี้กรรมที่ตนได้ก่อไว้จนหมดสิ้น ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่แหละครับ อำนาจของกฎแห่งกรรม มันติดตามเราไปเหมือนเงาตามตัว ไม่ว่าเราจะร่ำรวยหรือยากจน จะมีอำนาจล้นฟ้าเพียงใด ก็ไม่อาจหนีพ้นผลการกระทำของตนเองไปได้ แม้แต่คนเดียว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ